ตั๊ก มยุราเคลื่อนไหวกลางไอจีน้ำตาล ณัชชาหลังถูกลูกเขยฮ่องกงแฉแชททำร้ายร่างกายลูกสาวบุญธรรม หลังจากนั้นสาวตั๊ก มยุราก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวกลางไอจีน้ำตาล ณัชชาเป็นครั้งแรกหลังถูกลูกเขย แฉแชททำร้ายร่างกายลูกบุญธรรมซึ่งงานนี้สาวตั๊ก มยุรา ก็ได้แสดงความคิดเห็นให้กำลังใจลูกสาวผ่านไอจีว่าแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นลูก love you ซึ่งสาวน้ำตาล ก็ได้ตอบกลับว่าตั๊ก มยุราอดทนเงียบมาตลอด4เดือนค่ะยอมให้เขาเล่นอยู่ฝ่ายเดียวเหนื่อยก่อนที่ ตั๊ก มยุราจะเข้ามาตอบปิดท้ายประโยคอีกครั้งว่าน้ำตาล ณัชชาคงยังอดทนไม่พออดทนอีกลูก